สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนครับ มาพอกันมื้อนี้นะครับมาเที่ยวงานแข่งเรือพี่ละ ทางจังหวัดบึงกาฬนะครับมื้อนี้เป็นวันที่สามนะครับวันสุดท้ายละ โอ้มื้อนี้คนมาหลายพี่น้อง เต็มฝั่งโขงอยู่นี่ สนามฝั่งโขง ถนนข้าวเม่านี่ถือประเทศลาวยึดไปแล้วพี่น้อง ลาวมาเต็มเลยเขาจะมาเที่ยว เรือ เจ้า คนลาวนะครับเต็มเลย วันนี้เป็นรอบชิงพิเศษนะครับ เรือยาว ไปทั่วไปนะครับ ซึ่ง ฝีพายไม่เกินห้าสิบห้าคน นะครับมาชมกันนะครับวันนี้ เบิ่งเรือแข่งเรือประจำปีของจังหวัดบึงกาฬ มือสุดท้ายแล้วนะครับ มาพายได้เขาชิงชนะเลิศกันบ้างมื้อนี้นะครับมาลุ้นกันครับทุกคน
เอาละครับใครจะคว้ารางวัลสามล้านไปครองครับ เกือบสี่ล้านครับคู่นี้ใครชนะได้เกือบสี่ล้าน ไม่มีที่ไหนครับจัดรางวัลเป็นล้านเหมือนที่นี่ ผู้แพ้ล้านเก้าครับผู้ชนะได้สามล้านสามคู่นี้ไม่ธรรมดา
<laughs> ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงแปดทีมสุดท้ายนะครับ มาชิงแปดทีมนี่ก็เป็นสี่รอบนะครับแพ้แล้วคัดออกนะครับ มีการแก้ตัวนะครับ คือ จกฉลากนะครับว่าจะได้ฟังน้ำแดงหรือจะฟัง ด้านนอกนะครับของแม่น้ำโขง ว่าได้แก้ตัวนะครับแพ้แล้วแพ้เลยนะครับชนะแล้วชนะเลยนะครับ ถือว่าวัดดวงกันครับวันนี้ นะครับผู้ชนะก็ได้เข้าสี่ ทีมสุดท้ายนะครับเพื่อเข้าชิงชนะเลิศ นะครับมาลุ้นกันนะครับนี่ ก็กำลังนั่งลุ้นกัน อยู่ตามฝั่งโขงนี่ก็เต็มเลยนะครับลุ้นกันอย่างใหญ่เลย แล้วอยู่นี่ แต่ละทีมแต่ละทีมก็กางเต็นท์ไผเต็นท์มันนะครับเต็มไปหมดเลย สนุกสนานนะครับรอบนี้ มือชิงมือสุดท้ายนี่สนุกสนานขนาดนะครับคนหลายคักนะครับ เกือบเข้ามาบ่ฮอดพี่น้อง รถบ่มีหม่องสิจอดเลยจากวัดบึงกาฬ เต็มไปด้วยรถเต็มไปด้วยคนทั้งนั้นเลยนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับช่วงนี้ก็ค่ำละ ตะเวนก็ค่อยลงมาละ ค่อยลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนลุ้นไปน้ำกันนะครับ
มันถ้ามันขึ้นมา คือกันก็พวกอยู่ทะเลเนาะอยู่เลาะทะเล เอาอยู่ เออ อยู่ใกล้ภูใกล้กัน น้ำมันไหลลงมาก้อนหินบักใหญ่ๆคือภูลังกาเห็นบ่มันกลิ้งลงมา ฮอดวาลามันก็ ไปสหาเลยว่า แต่มันบ่คุ้มเด้ สู่ทหารเรือได้บ่ อืม ลงบาดหนักกว่านี้โอ้ยอาศัยเรือเลยเรือไปแน่แล้ว เรือไปแน่คนแน่ มันผิดกันบาดพาย พายหนักกว่ากันครับทางพุ่นก็หนักอยู่แต่ว่าบ่บ่ปาน ว่าเรือทางพุ่น จะแข่งอยู่อยู่ฝั่งที่หนึ่งเลย มันเล่นแล้วก็ มันบ่ได้ละเลยแหละ ลงน้ำเต็มหมวกเลย เออ เนื้อไปครับเนื้อไป รอ คน เดี๋ยวลองไว้ กินบ่หลายนั่นน่ะ เงิน อ่าน้ำหวาน แตก มันแตก มันไปสั่งซื้ออยู่ ได้ เออ นั่นแหละ ฟันบางมันแตกแล้วบ่ แตก ถ้าสีบวกเข้าไป หัวก็บาดกับว่า ทิ้งที่สามวัน แม่นบ่ งานที่ที่หนึ่ง
หัวสีแดงลำเรือก็สีแดงแดงทั้งลำกางเกงในก็สีแดง เพราะว่าผู้จัดการทีมซื้อแจกแล้วกางเกงใน บางคนไม่มีก็ไปเอาของภรรยามาใส่แต่เสื้อผู้จัดการทีมแล้วสีแดงเอาไปไหนแล้ว เอาเอา
ระวัง บ่หลาย
ทหาร กับฝีพาย
หนองคายก็บ่มา
ลำเรือครับ
น้ำท่วม
ผู้บ่าวไทยบ้าน
ใจเนี่ยบ่ค่อยเห็นมา
บ้านห้วยอุดม
บ่พอ เจออมแม่มลาวมานี่
ไม่ลงยังไม่ลงใจเย็นครับ ไม่ลงครับไอ้ชนะเข้าไปถึงครับแม่ โอ้โห รางวัลไม่ต้องพูดถึงครับ ครับเทียบเป็นกันทีครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่สวยเทียบไปดูว่า ลงแล้ว ลงแล้ว สู้กันตายครับ อย่าเพิ่งหายใจนะครับใครครับกันไว้ก่อน ใครที่เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดัน อนุญาตให้ปิดตาไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะช็อกคาสนาม คู่เอกในรายการในรอบรองชนะเลิศสปป.ลาวครับ แต่ถ้าคนไหนยังไปเบาไปหนักก็อดไว้ก่อนครับไว้ก่อนครับก่อนครับถ้าเรือเข้าก็ปล่อยเลยครับ กางเกงไขกางเกงมันลง ลง ลงแล้ว ทำแดงลง ลงไอ้ของลง ออกออก ออกมา
ปักอะไรก็เนี่ย อ่อน ครับ
ครับที่เราเบิ่งกันไปนะครับที่ผ่านไปนะครับก็เป็นเป็นรอบชิงเข้าไปนะครับสี่ทีมสุดท้ายนี่ก็คือชิงเข้าไป เพื่อไปรอชิงชนะเลิศ คือ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นเทพสอนไส้นะครับ จากฝั่งสปป.ลาวแล้วพี่น้อง ชนะมามันๆครับนี่รอเข้าไปชิงแล้วนะครับ รอเข้าไปชิง ผู้แพ้ก็ไปชิงที่สามกันนะครับเหลือสี่ทีม สี่ทีมเนี่ยมาพอกันจับคู่เรียกคู่แล้วก็ แพ้ก็คือไปชิงที่สามผู้ชนะก็เข้าไปชิงที่หนึ่งที่สองนะครับ แพ้ชิงที่สามที่สี่กัน นะครับก็ ยอดแล้วครับเวลาก็ใกล้ค่ำพอดี นะครับอีกจักหน่อยนี่ก็จะได้สรุปนะครับสรุปว่าเหลือ สี่ทีมเนี่ยนะครับมีทีมใดแนวที่เข้าไปชิงชนะเลิศ นะครับมีอีกสองทีมนี่ก็มาชิงที่สามกันนะครับมาลัยหนึ่งสองสามสี่นะครับ ซึ่งเงินรางวัลปีนี้หลายขนาดนะครับพี่น้อง ชนะเลิศก็ได้เป็นแสนพุ่นละ รองลงมาก็ได้ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับเงินหลายแสนนะครับ สรุปแล้วนี่นะครับ บทสรุปนะครับก็คือไก่ทองอนุวัฒน์ฟาร์มนะครับเขาชิงชนะเลิศกับเทพซ้อนไส้นะครับ พอคำแสน นะครับเขาชิงที่สามครับเจ้าแม่ ประดูทองนะครับ นะครับเหลือสี่ทีมนะครับเหลืออีกสองรอบนะครับชิงที่หนึ่งกับชิงที่สามกันนะครับ นะครับคอยติดตามกันครับทุกคนนะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับรอบชิงที่หนึ่งกับชิงที่สามกันนะครับ คลิปนี้ก็อำลาพาจากกันสักก่อนนะครับติดตามกันคลิปต่อไปครับรอบชิงนะครับชิงชนะเลิศกันนะครับ ขอให้ทุกคน มาลุ้นมาเชียร์นำกันเด้อทุกคนนะครับเดี๋ยวนี้กำลัง ม่วนขนาดนะครับสวัสดีครับ
จากชลบุรี